น้ำ20 ลิตรกระเทียม1กำมือ รากผักชีก็1กำมือปั่นให้ละเอียด คุณภาพที่คุ้มค่ากับที่เราใส่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านแตกซิกพระราม3เช่นเคยนะครับผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆผมจะบอกนิดนึงว่าเวลาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวว่าเวลาใส่รากผักชีกระเทียมอ่ะมีเพื่อนๆถามมาอีกแล้วว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่คุณเต๋าผมจะแนะนำนิดนึงครับน้ำ20 ลิตรเนี่ยให้เพื่อนๆใส่ น้ำ20 ลิตรให้ใส่รากผักชี1กำมือกระเทียม1กำมือปั่นให้ละเอียดเลยนะครับปั่นให้ละเอียดเลยแล้วก็เทลงไปในหม้อน้ำซุปร้อนๆนี่แหละอันนี้น้ำ100 ลิตรผมก็ใส่ 4-5 กำมือ ใส่เต็มๆเลยไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปหวงเครื่องเทศนะ มันจะหอมรากผักชีกับกระเทียมครับหอมรากผักชีกระเทียมใส่ไปเลยปริมาณใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่ให้ดูแล้วกันว่าน้ำ20 ลิตรกระเทียม1กำมือ รากผักชีก็1กำมือปั่นให้ละเอียดอันนี้น้ำ100 ลิตรก็เทลงไปเลยมันจะหอมนะเพื่อนๆนะ จะหอมรากผักชีกับกระเทียม ทำได้หลายเมนูรากผักชีกับกระเทียมเนี่ยปั่นให้ละเอียดพยายามอย่าไปทุบ เด็กๆก็กินได้มันจะหอมนะครับพอใส่ลงไปมันจะหอมรากผักชีกับกระเทียม ครับเพื่อนๆลองทำดูครับปั่นให้ละเอียดเลยปั่นให้ละเอียดครับผมใส่ปริมาณให้พอใส่ปริมาณให้ถึง เครื่องเทศก็เหมือนกันใส่ให้ถึง น้ำซุป20 ลิตรที่ผมพูดเนี่ยน้ำซุป20 ลิตรเนี่ยใส่รากผักชี1กำมือกระเทียม1กำมือนะครับปั่นให้ละเอียดเลยอ้าวถ้า40 ลิตรล่ะ40 ลิตรก็2กรัมรากผักชี2กรัมกระเทียมก็2กำมือเหมือนกันปั่นเลยปั่นเหมือนน้ำผลไม้นี่แล้วก็เทลงไปในหม้อเลยลองทำดูนะเพื่อนๆบางคนก็ใส่อยู่นะครับใส่แต่ใส่เป็นรากผักชีแล้วก็เอาไปทุบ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 บางคนทุบๆแล้วใส่ห่อใส่ห่อผ้าขาวบาง กลิ่นมันจะไม่ค่อยหอมครับเพื่อนๆลองทำดูบางคนทำมาเลี้ยงลูกจนจบ มหาลัยแล้วไม่เคยปั่นเลยได้แค่ทุบทุบทุบใส่อย่างเดียวลองทำดูครับมันจะได้ คุณภาพที่คุ้มค่ากับที่เราใส่ ทำได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเกี่ยวกับน้ำซุปเนี่ยมันเข้ากัน ครับผมขาหมูก็เหมือนกันเขาทำครับน้ำก๋วยจงก๋วยจั๊บเนี่ยมันเข้ากันลองทำดูครับเพื่อนๆปั่นให้ละเอียดเลยปั่นตามที่ผมทำให้ดูน่ะมันจะหอม เวลาน้ำซุปมันระเหยขึ้นมามันจะหอมกลิ่นมันจะหอมมากเลยลองทำดูนะว่างๆลองทำดูเพื่อนๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวลองดูแล้วจะไม่ผิดหวัง เทเครื่องเทศลงไปเลยเครื่องเทศเพื่อนๆที่ซื้อไป เครื่องเทศเพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับมันจะมี ในห่อผ้าขาวบาง มีอะไรบ้างผมก็จะใส่ในห่อในถุงนี้ให้นี่นะลองดูเข้ามาดูใกล้ๆในตรงนี้เครื่องเทศตัวนี้10 อย่าง มันอยู่ในนี้แล้วครับในห่อผ้าขาวบางในตรงนี้มันมีผมปั่นเรียบร้อยแล้วไอ้ที่ปั่นมาได้มันก็จะมีข่าอบแห้งกับอบเชยอยู่ในนี้เพื่อนๆที่ซื้อเครื่องเทศไป ที่ซื้อซอสตัวนี้ไปซอสแตกซิก2 ลิตร ซอส2 ลิตรตัวนี้สามารถทำน้ำได้20 ลิตร น้ำ20 ลิตรใส่เครื่องเทศนี้เข้าไปได้เลย1ซองถ้าใส่10 ลิตรก็สามารถใส่ได้เลย1ซองซองตัวนี้มันสามารถทำได้10 ถึง 20 ลิตร แล้วก็จะมี size mini ตัวนี้400 m 450 มิลลิลิตรสามารถทำน้ำได้5 ลิตรที่เพื่อนๆซื้อไปแล้วก็จะมีเครื่องเทศ แถมไปด้วยนะตัวนี้ชุดโปร50 บาท ตัวนี้ชุด150 บาทพูดผิดชุด150 บาทมีเครื่องเทศเครื่องชุดเล็กอยู่ของกำลังมาครับผม คือแนะนำแล้วคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ตัวนี้ผมใช้หมดแล้วผมเอาแกลลอนมาให้ดูนะที่ เพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วติดใจใช้ตัวนี้กันเยอะร้านก๋วยเตี๋ยวครับไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วขาวไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมน้ำมันหอยน้ำกระเทียมไม่ต้องไปใส่น้ำตาลปี๊บไม่ต้องไปใส่ครับเขาปรุงมาให้อย่างดีแล้วมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะ หลายคนใช้แล้วติดใจครับอย่าเสียเวลาในการทำก๋วยเตี๋ยวเลยเพื่อนๆลองทำดูมีวิธีทำไหนๆเด็ดๆผมจะแนะนำให้เพื่อนๆดู ถ้าสนใจทักเข้ามามีขายตอนนี้มีขายเพื่อนๆใช้กันเยอะแล้วครับใช้กันเยอะครับโอเคเดี๋ยวผมรีบขายของก่อน มีคลิปดีๆมาแนะนำกันสวัสดีครับบ๊ายบาย